สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับช่วงของลึกลับลี้ลับกับตำนานนะครับ เรียกว่าห่างหายช่วงนี้ไปนานพอสมควรเลยเนาะ เหตุผลที่หายไปนั่นก็เพราะว่าพี่แฮมไปเตรียมตัวนะครับที่จะทำ Final File On Site อยู่นั่นเอง เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่เดี๋ยวผมต้องไปเล่าคดีกันแบบสดๆนะครับบนเวทีเลย ก็เลยพยายามที่จะไม่ทำข้อมูลอื่นครับ เพราะว่ากลัวเดี๋ยว เออเขาเรียกว่าอะไรหัวสมองจะสับสนใช่ไหมครับ <laughs> ก็เลยแบบเอาละเอาคดี episode ที่หนึ่งร้อยเนี่ยเอาให้คล่องๆเอาให้แม่นๆก่อน หลังจากนั้นค่อยมาทำข้อมูลส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีที่อยากเล่าที่เล่าไปเมื่อวันจันทร์เนาะใครยังไม่ได้ฟังนะครับตามกลับไปฟังตอนนั้นพี่แฮมอยากให้ฟังมากๆรวมถึงเรื่องราวในวันนี้ครับที่เป็นเรื่องราวที่เป็นตำนานนะครับแล้วก็เป็นเรื่องลี้ลับที่ทำเตรียมไว้แบบคร่าวๆครับเพิ่งมาขัดเกลาแล้วก็ทำเสร็จเมื่อเช้านี้เองก็เลยรีบนะครับนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังบ่ายนี้เพื่อที่จะได้ลงวันพฤหัสได้ทันแต่ก่อนที่จะไปเล่าครับแม้ว่าจะเป็นเรื่องลึกลับลี้ลับนะครับก็ต้องเตือนเหมือนเดิมว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองนะครับถึงจะเป็นเรื่องลึกลับลี้ลับก็สามารถถอดบทเรียนนะครับจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักได้น้องๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะฟังได้ครับแต่ถ้าเกิดใครขี้กลัวก็ไปชวนเพื่อนๆมาฟังนะครับไปชวนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่มาฟังด้วยกันก็น่าจะเป็นอะไรที่อบอุ่นนะครับชวนครอบครัวมาฟังเรื่องลึกลับนะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะเรื่องราวนี้ครับเป็นตำนานเมืองที่เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ว่ามันก็มีกลิ่นอายเนาะหรือว่ามีความคล้ายๆกับตำนานเมืองหรือว่าเรื่องราวที่เกิดในบ้านเราเหมือนกันเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวพี่แฮมจะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวนี้เริ่มต้นที่เด็กหญิงอายุสิบเจ็ดปีคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าคาเมน วินสเตลครับคือเธอเนี่ยกับครอบครัวครับคือเดิมทีเนี่ยก็อยู่ที่รัฐรัฐหนึ่งเนาะซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าอยู่รัฐไหนแต่ปรากฏว่าในช่วงตอนที่เธออายุสิบเจ็ดเนี่ยเธอได้ย้ายมาอยู่ที่อินเดียนาครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นการแบบเหมือนตั้งต้นชีวิตครอบครัวกันใหม่ซึ่งคนที่ต้องรับผลกระทบนี้ครับจากการโยกย้ายถิ่นฐานเนี่ยคนหนึ่งที่กระทบมากๆเลยก็คือน้องคาเมนนั่นเองคือเราต้องเข้าใจวัยรุ่นเนาะการที่จะต้องเจออะไรเปลี่ยนแปลงในช่วงวัยรุ่นเนี่ยมันก็ต้องอาศัยการปรับตัวค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับเพราะว่าไหนจะสภาพแวดล้อมใหม่ๆในบ้านเมืองเนาะในครอบครัวหรือว่าที่โรงเรียนเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าเด็กวัยรุ่นก็มักจะคลุกอยู่กับเพื่อนๆใช่ไหมครับดังนั้นเขาต้องเจอเพื่อนใหม่ครับเจอคุณครูคนใหม่เจอหลักสูตรการเรียนแบบใหม่ทั้งหมดดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับคาเมน อย่างไรก็ตามครับการไปโรงเรียนใหม่ของคาเมนมันก็ต้องเกิดขึ้น แต่ว่ามันดันเกิดผิดจังหวะอีกละสิ เพราะว่าแทนที่เราจะเข้าไปในเทอมใหม่ๆเนี่ย ปรากฏว่าคาเมนเนี่ยตอนที่เธอย้ายบ้านมาเนี่ย มันดันเป็นช่วงกลางเทอมพอดีครับ นั่นทำให้เป็นไง เพื่อนๆในห้องเนี่ยเขาก็มีกลุ่มมีก๊กมีอะไรกันหมดแล้ว ตัวคาเมนเองอ่ะพอเข้าไปก็เลยเป็นเด็กใหม่ที่แบบไม่รู้จะไปอยู่กลุ่มใครครับ เพราะว่าเพื่อนๆเขาก็มีกลุ่มกันหมดแล้วไง คาเมนก็เลยแบบดูหัวเดียวกระเทียมลีบยังไงอย่างนั้นเลย คาเมนเนี่ยตอนที่เธอไปอยู่ที่โรงเรียนใหม่ครับ เธอคิดถึงเพื่อนเก่ามากๆเลยนะ เธอนี่รักโรงเรียนเดิมรักเพื่อนเก่าสุดๆเลย นั่นยิ่งทำให้หัวใจเธอเหมือนมีกำแพงอะครับเพื่อนๆ ก็เป็นการปิดกั้นไม่ให้ไปหาเพื่อนใหม่ กลายเป็นความลำบากใจเนาะที่เธอจะต้องเปิดใจหาเพื่อนใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกัน คาเมนครับมักใช้เวลาแบบอยู่ตามลำพังอยู่ตลอดเลย เธอมักจะนั่งเงียบๆคนเดียวในห้องครับ เวลาเปลี่ยนวิชาก็ต้องเปลี่ยนชั้นเรียนเปลี่ยนห้องเรียนใช่ไหม เธอก็จะเดินไปคนเดียวครับตามลำพัง แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็เริ่มเหมือนจะดีขึ้นมา เมื่อมีเด็กผู้หญิงห้าคนในห้องครับ ได้เริ่มเข้ามาพูดคุยกับเธอ และดูแล้วนี่ก็อาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มแรกเลยนะครับของคาเมนในโรงเรียนนี้ แต่ไม่นานหลังจากนั้นครับเพื่อนๆ ปรากฏว่าคาเมนเนี่ยเขาพบว่าไอ้ห้าคนเนี่ยมันกลับไม่ใช่เพื่อนที่ดีสักเท่าไหร่ครับ พวกผู้หญิงเหล่านี้ห้าคนมันชอบแบบนินทาลับหลังคาเมนครับ แล้วก็ปล่อยข่าวลือเนาะที่เป็นแบบเรื่องที่กุขึ้นมาให้ร้ายเธอเสียเสียหายครับ จนคนในโรงเรียนเนี่ยก็มองคาเมนเนี่ยไม่ค่อยจะดี ตัวคาเมนเองเธอเริ่มรู้ตัวนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้ก็จะมีแต่ผลเสียกับตัวเธอเองใช่ไหม เธอก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเธอจะขอเจรจาต่อรองกับเพื่อนทั้งห้าคนครับ อย่างตรงไปตรงมาเลย เธออยากจะเปิดใจคุยไปเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยทำกับเธอแบบนี้ทำไม มีเหตุผลอะไร แต่เมื่อคาเมนเผชิญหน้ากับพวกนั้นครับ สิ่งที่เธอได้รับเนี่ยกลับกลายเป็นการถูกรังแกแล้วก็กลั่นแกล้งหนักกว่าเดิมครับ คาเมนเนี่ยโดนรังแกแบบเดิมเนี่ยทุกวันเลยนะ โดนไม่เว้นเลย ทำให้ชีวิตในแต่ละวันของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานครับและนับวันเนี่ยการกลั่นแกล้งเนี่ยก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ คาเมนถูกขโมยนะครับหนังสือออกจากกระเป๋านะตอนที่พักเที่ยงอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปซ่อนบ้างบางทีก็ไปทิ้งลงในถังขยะครับกระเป๋าของเธอหรือว่าเครื่องใช้ของเธอเนี่ยก็มักจะถูกใครสักคนนึงเอามีดมากรีดนะครับแล้วก็ทำลายถูกเอาแบบเหมือนพวกดินสอเมจิกมาเขียนคำหยาบเต็มกระเป๋าไปหมดเลยและหลายครั้งครับที่กระเป๋าของคาเมนเนี่ยถูกพวกเศษอาหารหรือว่าถูกนมเนี่ยโยเกิร์ตอะไรพวกเนี้ยราดครับเลอะเทอะเต็มไปหมดเลย เลวร้ายไปกว่านั้นคาเมนเธอพบว่าเสื้อแจ็คเก็ตของเธอพอฤดูหนาวใช่ไหมครับเธอก็สวมเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็พาดไว้ที่เก้าอี้เนี่ยกลับถูกใครบางคนครับเอาอึน้องหมาครับอุจจาระของน้องหมาเนี่ยมาป้ายเต็มเสื้อเลยครับแล้วก็ยัดไว้เต็มกระเป๋าเสื้อเลย สิ่งเหล่านี้ต้องบอกว่ามันเหมือนกับเป็นนรกมากกว่าโรงเรียนนะครับที่คาเมนเนี่ยจะต้องไปเจอแทบจะทุกวันเลย ในที่สุดเนี่ยเธอก็รวบรวมความกล้าครับแล้วก็ตัดสินใจบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเธอจะเอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยไปเล่าให้กับคุณครูฟังครับโดยเธอตั้งใจว่าเดี๋ยวเลิกเรียนวันนี้แหละเดี๋ยวเธอจะไปหาคุณครูแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เธอเจอนรกที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยให้คุณครูได้ทราบสักที แต่แล้วครับปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ยที่โรงเรียนมันดันมีกิจกรรมซ้อมหนีไฟในช่วงบ่ายนั่นหมายความว่านักเรียนเนี่ยก็จะต้องรับประทานอาหารกลางวันกันที่โรงเรียนใช่ไหมครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอช่วงบ่ายเนี่ยก็ยังไม่มีการเรียนครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยให้ไปเตรียมตัวอยู่ในห้องแล้วก็รอสัญญาณเตือนไฟแบบสัญญาณเตือนไฟหลอกๆเนาะดังขึ้นพอสัญญาณดังเสร็จก็จะลงไปที่บันไดหนีไฟครับแล้วก็ไปยังจุดรวมพล ไม่นานนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยสัญญาณเตือนไฟไหม้ก็ดังขึ้น ตัวคาเมนเองแล้วก็เพื่อนๆครับก็ทยอยกันออกจากห้องนะแล้วก็เดินไปยังบันไดหนีไฟ แล้วก็ทุกคนก็ลงตึกไปแล้วก็ไปรวมตัวกันที่จุดรวมพลบริเวณสนามของโรงเรียนทุกอย่างดำเนินไปได้อย่างเรียบร้อยดีไม่มีปัญหานะครับเมื่อกิจกรรมจบลงเนี่ยคุณครูก็ได้เหมือนอ่านสรุปกิจกรรมซ้อมดับเพลิงให้นักเรียนฟังนะครับว่าวันนี้เรามีกี่คนที่มาซ้อมดับเพลิงทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไงและในระหว่างที่คุณครูกำลังจะพูดอยู่นั้นครับปรากฏว่ากลุ่มนักเรียนห้าคนที่คอยแกล้งน้องคาเมนอยู่เสมอเนี่ยก็ได้วางแผนที่จะแกล้งคาเมนอีกครับแต่ว่ารอบนี้เหล่าเพื่อนๆเกเรเนี่ยต้องการที่จะให้คาเมนเนี่ยรู้สึกอับอายมากกว่าทุกครั้งที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็อับอายกับคนทั้งโรงเรียนเลยนะครับพวกนั้นเนี่ยค่อยๆครับเห็นคาเมนยืนอยู่ไกลๆแล้วพวกนั้นก็ค่อยๆจับกลุ่มแล้วก็ขยับเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆใกล้เรื่อยๆครับโดยต้องบอกว่าตอนนั้นน้องคาเมนครับเธอยืนอยู่คนเดียวนะลำพังใกล้ๆกับท่อระบายน้ำครับและเมื่อได้จังหวะเด็กห้าคนนั้นก็ทำทีไปเป็นเบียดครับเบียดคาเมนเบียดไปเรื่อยๆเบียดไปเรื่อยๆเอาจริงๆตอนนั้นคาเมนเธอก็พยายามฝืนร่างกายไว้นะครับเพื่อนๆจินตนาการเนาะคือตัวเธอเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับท่อระบายน้ำและเด็กห้าคนนี้ก็ค่อยๆกระแทกเบียดเธอจนกระทั่งเธอเนี่ยใกล้ท่อระบายน้ำเรื่อยๆครับจนสุดท้ายเนี่ยแน่นอนว่าตัวคนเดียวมันสู้ไม่ไหวครับแรงเธอสู้ไม่ได้คาเมนก็เลยถูกเบียดจนตกลงไปในท่อระบายน้ำนั้นการตกลงไปในท่อระบายน้ำนั้นกลับเป็นอุบัติเหตุที่มันรุนแรงเกินกว่าที่ใครคิดครับเพราะว่าความที่เธอเนี่ยโดนเบียดอย่างแรงครับทำให้คาเมนเนี่ยตกลงไปในลักษณะที่ศีรษะเนี่ยไปฟาดกับพื้นท่อระบายน้ำครับลักษณะคล้ายๆหัวทิ่มลงไปเนาะในตอนแรกครับเด็กห้าคนนั้นโหหัวเราะกันอย่างสนุกสนานโดยที่ไม่รู้เลยนะครับว่าคาเมนเนี่ยบาดเจ็บขนาดไหน ไม่พอครับเด็กห้าคนนี้ยังตะโกนบอกนักเรียนในสนามครับบอกว่าเฮ้ยใครก็ไม่รู้ว่าตกท่ออะไรเงี้ยแล้วก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนานเลยครับแน่นอนว่าเด็กที่เห็นเหตุการณ์ครับก็ต่างหัวเราะกันอย่างสนุกสนานโดยที่ไม่มีใครเนี่ยไปช่วยคาเมนเลยแม้แต่คนเดียวครับแต่ปรากฏว่าครูครับก็ได้ยินเสียงก็เหมือนมีคนเนี่ยหัวเราะกันอยู่เนาะแล้วก็ไปมุงมุงกันที่ท่อระบายน้ำคุณครูเขาก็เลยรีบวิ่งไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นและเขาก็เห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งเนี่ยตกลงไปข้างล่างก็คือน้องคาเมนนั่นเองเขาก็เลยพยายามที่จะลงลงไปข้างล่างครับค่อยๆเดินลงไปตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นว่าร่างของน้องคาเมนเนี่ยนิ่งสนิทไปแล้วครับแล้วก็ร่างกายเธอเต็มไปด้วยแบบน้ำท่อสกปรกสิ่งโสโครกส่งกลิ่นเหม็นไปหมดเลยครับที่สำคัญเนี่ยคุณครูพบว่าน้องคาเมนได้เสียชีวิตไปแล้วครับคือใบหน้าของเธอตอนนั้นมันเต็มไปด้วยเลือดครับแล้วก็คอของเธอเนี่ยเรียกว่าบิดเบี้ยวผิดรูปเลยนะคุณครูบอกเล่าเรื่องราวนี้ครับให้กับทุกคนฟังแน่นอนว่าตอนที่คุณครูเดินขึ้นมาจากท่อระบายน้ำแล้วก็บอกเด็กๆเนี่ยเด็กๆที่กำลังหัวเราะกันอยู่นี่เงียบเป็นแบบเงียบเป็นป่าช้าเลยครับตอนนั้น คาเมนได้เสียชีวิตไปอย่างน่าเวทนาครับคุณครูก็เลยได้มีการแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็นำศพของเธอขึ้นมานะครับหลังจากไปชันสูตรก็พบว่าคอของน้องคาเมนนี่หักเลยนะครับเนื่องจากสาเหตุก็คือแบบตกลงไปอย่างรุนแรงและนี่ก็คือสาเหตุนะครับในการเสียชีวิตส่วนใบหน้าของเธอนั้นแบบไปกระแทกกับของแข็งอย่างรุนแรงจนเนื้อเนี่ยฉีกขาดออกมาเลยครับร่างกายของเธอนี่ก็เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลมากมายจากท่อระบายน้ำเรียกว่าสกปรกไปทั้งตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบปากคำด้วยนะครับนักเรียนทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์รวมถึงเด็กหญิงอันธพาลห้าคนนั้นด้วยแน่นอนว่าทุกคนโกหกครับทุกคนบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามันเป็นอุบัติเหตุคาเมนเนี่ยตกลงไปเองแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่คิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดจากการจงใจของนักเรียนอยู่แล้วถูกไหมครับมันก็ยังเป็นเด็กๆตำรวจก็คิดว่าเด็กๆคงไม่แกล้งกันแรงขนาดนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเชื่อว่านี่แหละก็เป็นอุบัติเหตุจริงๆแล้วแหละแล้วก็ทำการสรุปคดีนี้แล้วก็ปิดคดีนี้ว่าเป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไปนะครับเวลาผ่านไปหลายเดือนครับเรื่องราวประหลาดๆเนี่ยก็เริ่มได้เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆนักเรียนในห้องของน้องคาเมนเนี่ยได้รับอีเมลปริศนาบน MySpace ครับซึ่งเป็นบุคคลปริศนานะเป็น Anonymous เลยก็คือไม่ได้บอกว่าเป็นใครเป็นคนส่งแต่ว่ามี subject ครับหรือว่ามีหัวข้ออีเมลเขียนว่าพวกเขาผลักเธอครับเมื่อเปิดอ่านเนื้อหาในอีเมลก็พบว่ามันเป็นการบรรยายเหตุการณ์ในวันนั้นอย่างละเอียดเลยครับว่าคาเมนเนี่ยเธอไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดแต่เธอถูกใครบางคนเนี่ยเบียดหรือว่าผลักจนตกลงไปในท่อระบายน้ำพร้อมกับคำลงท้ายจดหมายว่าใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นครับแน่นอนว่าเราเด็กๆเนี่ยเชื่อว่านี่คือการกลั่นแกล้งจากใครสักคนแน่นอนจดหมายอีเมลนี้ต้องเป็นจดหมายหลอกลวงครับที่ใครสักคนเนี่ยคิดขึ้นมาทำสนุกสนุกเท่านั้นเอง แต่แล้วครับเรื่องราวประหลาดมันก็ค่อยๆเกิดขึ้นเนาะเริ่มจากเด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ในกลุ่มของเด็กหญิงอันธพาลห้าคนที่ผลักน้องคาเมนลงไปเนี่ยตอนนั้นเธอกำลังอาบน้ำอยู่ครับระหว่างที่อาบอยู่เนี่ยเธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆนะครับจากที่ไหนสักที่หนึ่งเธอก็พยายามที่จะเงี่ยหูฟังครับว่าเอ๊ะต้นเสียงเนี่ยมันมาจากไหน ปรากฏว่าหลังจากเงี่ยหูฟังดีๆเนี่ยเสียงหัวเราะนั้นมันมาจากท่อระบายน้ำในห้องน้ำครับตอนนั้นเธอตกใจสุดขีดแล้วก็กรีดร้องออกมาจากห้องน้ำไปเลยครับ เวลาผ่านไปครับเด็กหญิงคนนี้ก็เข้านอนเนาะและผ่านไปเพียงห้าชั่วโมงในตอนที่ทุกคนเนี่ยในบ้านเนี่ยของเด็กผู้หญิงคนนั้นกำลังหลับอยู่ครับจู่ๆก็มีเสียงดังโครมดังขึ้นและทำให้คุณแม่ของเด็กหญิงเนี่ยสะดุ้งตื่นครับเธอนี่รีบวิ่งไปดูที่ห้องของลูกสาวเป็นอันดับแรกเลยแล้วก็พบว่าห้องนั้นว่างเปล่าครับลูกสาวของเธอเนี่ยหายไปเธอก็เลยทำการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีเจ้าหน้าที่ได้มายังบ้านหลังนั้นแล้วก็ระดมพลครับค้นหาตัวเด็กสาวคนนี้เลยและในที่สุดครับพวกเขาก็พบตัวเด็กสาวคนนี้เพียงแต่เธอได้เสียชีวิตแล้วและสถานที่ที่เธอเสียชีวิตก็ไม่ใช่ที่ไหนครับอยู่ในท่อระบายน้ำของบ้านอย่างน่าเหลือเชื่อสภาพศพของเธอนี่เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลมากมายครับคอของเธอนี่หักผิดรูปและที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือส่วนของใบหน้าครับใบหน้าของเด็กหญิงคนนี้เหมือนถูกอะไรบางอย่างเนี่ยครูดอย่างรุนแรงครับเพราะว่าผิวหน้านี่มันแบบถูกกระชากฉีกหายไปเลยครับทั้งใบหน้าเลยไม่เหลือผิวหนังบนใบหน้าแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเลยนะครับ คิดแล้วก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆครับและหลังจากนั้นก็มีการพบศพเด็กผู้หญิงครับ ก็ในกลุ่มห้าคนนั่นแหละก็ทยอยตายไปเรื่อยๆนะครับในรูปแบบเดียวกันวันละคนสองคนคือทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าลักษณะการเสียชีวิตเหมือนกันหมดเลยครับคอหักผิดรูปหน้าตาหายไปราวกับถูกใครสักคนเนี่ยลอกผิวหน้าออกจนเสียชีวิตอย่างปริศนาครับอย่างไรก็ตามดูเหมือนสิ่งประหลาดนี้จะไม่จบลงที่ห้าคนนะครับเพราะว่าเพื่อนๆในห้องน้องคาเมนเนี่ยหลายๆคนนะที่ไม่ได้อยู่ในแก๊งอันธพาลห้าคนเนี่ยก็ต้องพบจุดจบในสภาพเดียวกันเลยครับดูเหมือนแรงอาฆาตของน้องคาเมนจะไม่ได้หยุดที่คนที่เบียดหรือผลักเธอลงไปในท่อระบายน้ำครับแต่เป็นคนที่เคยหัวเราะเยาะเธอด้วยเนาะคนที่กลั่นแกล้งเธอคนที่ไม่คิดแม้แต่จะช่วยเหลือเธอครับทุกคนจะต้องถูกชำระแค้นเช่นเดียวกันเชื่อกันว่าคนที่ทำเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับก็มีคนพูดต่อๆกันมาว่ามันก็คือวิญญาณแค้นของคุณ Carmen Winstead นั่นเองครับซึ่งยังคงตามมาล้างแค้นแล้วก็เอาคืนกับทุกคนที่ทำกับเธอเรื่องราวนี้ครับยังคงถูกเขียนลงในอีเมลแล้วก็ส่งต่อกันมาเรื่อยๆเนาะแม้เรื่องราวมันอาจจะถูกปรับเปลี่ยนออกไปแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับตามกาลเวลารวมไปถึงอ่ามันกลายเป็นอีเมลลูกโซ่ด้วยนะที่เขียนไว้ตอนท้ายว่าถ้าเกิดใครไม่เชื่อไม่ส่งต่อเนี่ยแล้วก็เท่ากับไม่เคารพวิญญาณของคุณคาเมนครับเดี๋ยวคุณคาเมนก็จะมาปรากฏกายแล้วก็ทำร้ายลักษณะเดียวกันกับเด็กหญิงคนอื่นๆนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวอันสยดสยองนะครับที่พี่แฮม นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ถ้าพูดถึงอีเมลลูกโซ่นี่เอาจริงๆมันก็เคยฮิตช่วงหนึ่งนะตอนที่พี่แฮมเรียนสักม.ต้นหรือม.ปลายเนี่ยแหละไม่แน่ใจช่วงนั้นก็ฮิตกันมากๆครับมีการแบบเอาแบบพวกอีเมลแบบลูกโซ่เนี่ยมาส่งต่อๆกันแล้วก็บางทีมันมีใส่ trick ได้ด้วยนะว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวอ่านถึงบรรทัดนี้แล้วไอ้สมัยก่อนในคอมพิวเตอร์ไม่รู้น้องๆเกิดทันหรือเปล่ามันจะมีถาดใส่พวกซีดีอะครับถ้าเกิดคลิกไปตรงนี้ปุ๊บถาดใส่ซีดีมันจะกระเด้งออกมาใช่ไหมคราวนี้มันก็จะมีการแบบเหมือนแต่งเรื่องผีเนี่ยว่าแบบโอ้โหเด็กนั่งดู ดี วี ดี นั่งดูซีดีเนาะแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยซีดีมันกระเด้งออกมาครับมันน่ากลัวมากๆเลยนะครับตอนนั้นพี่แอมก็คิดว่าเอ้ยคนที่เขียนอีเมลลูกโซ่มันเก่งจริงนะมันเก่งคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับเนี่ยมันสามารถแต่งเรื่องผีแล้วใส่กลไกคอมพิวเตอร์ลงไปได้แล้วก็เป็นการประยุกต์ครับเป็นเรื่องราวแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีเมลลูกโซ่ที่น่าขนลุกผสมเทคโนโลยีในสมัยนั้นนะครับสมัยนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่ายังมีอีเมลลูกโซ่แบบหลุดออกมาให้พวกเราได้กลัวกันหรือเปล่าหรือว่าเชื่อกันหรือเปล่าถ้าไงน้องๆที่ยังเรียนระดับประถมมัธยมนะครับหรือว่ามหาลัยก็ตามเนาะถ้ามีประสบการณ์อีเมลลูกโซ่ก็มาคอมเมนต์บอกพี่แฮมไว้ครับพี่แฮมอยากรู้เหมือนกันว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยยังมีอีเมลลูกโซ่เล่นกันอยู่หรือเปล่าแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยประคองไว้ก็คือสติของเรานั่นเองครับไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ไหนไม่ว่าเราจะเจออีเมลลูกโซ่หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยสติของเราในการคัดกรองที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มันสร้าง fake news หรือว่าข่าวลวงเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะดังนั้นไม่ว่าสื่อต่างๆครับต่อให้เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือก็ตามเนาะหลายๆครั้งเราก็จะเห็นว่าการนำเสนอของสื่อเนี่ยเป็นข้อมูลที่ผิดและก็บิดเบือนมากๆดังนั้นครับวิจารณญาณแล้วก็สติของเราเนี่ยสำคัญที่สุดเลยในการพิจารณาที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับอย่าเชื่อให้มันง่ายเกินไปแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องตั้งกำแพงซะเชื่อจนยากนะครับเรารวมหลายๆซอสแล้วมาพิจารณาเองก็ได้เนาะยังไงพี่แฮมไม่อยากให้ใครตกเป็นทาสของสื่อนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดีๆครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนหวังว่าจะทำให้หายคิดถึงกับช่วงลึกลับลี้ลับกับตำนานนะครับเดี๋ยวยังไงพี่แฮมจะหาเรื่องราวลักษณะนี้มาเล่าให้ฟังกันอีกดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ